กติกาเราก็คือ เอ่อไม่ถ่ายคลิปไม่ได้กินข้าวเย็นรู้ทั้งรู้นะครับ รู้ทั้งรู้ เออปุ๊บมาถึงปุ๊บอาบน้ำเก็บตัวห้อง ผมรู้มันหิว รู้อยู่มันหิวครับ
หิวอะไร
เออแต่มันทำไม่หิวไม่หิวเออ
แต่ว่า
พ่อไม่เห็นจะอยู่ขอคุย
เฮ็ดอยู่มื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดตอนเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลง
โอ้ผมแมนแล้วเพิ่น
เอาก็ตอนแรกแบกหยาเนี่ย
พูดพูดคนคนละเรื่องเดียวกันเนาะ
แบกหยา
เฮ็ดอีหลีเนาะ บางเว้นก่อนก่อนเขา
วังเว้นนะปวดเข่าลูกไส้นะ
ใหญ่แล้วก่อน
วันนี้ไอ้เสกครับโดนทำโทษ ไม่ได้กินข้าว ร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้อะ
ไม่เป็นหยัง
ตามันแดงแบบ ร้องไห้เลยนะครับคือกติกาของเราก็คือว่า ถ้าใครไม่ลงคลิป ในแต่ละวันไม่มีความกระตือรือร้นในการ ทำ YouTube นะฮะมีทองมีเพชรอยู่ในมืออยู่แล้วแต่ยังไม่ขวนขวายเราจะไม่ให้กินข้าวเย็น เมื่อวาน
อะไร
เมื่อวานอะไรนะ หกโมงเพิ่งมาอัพโหลดใช่ไหม
อืม
เออก็เลยก็เลยไม่ไม่ให้กินรีบไปอัพโหลดให้มันเสร็จแล้วเลยมากินวันนี้เดินมาถึงปุ๊บยังไม่ถามเลย
อายเมื่อกี้นะ
บ่กินไอ้บ่กินไอ้บ่กินไปยัง ลาบ่ไทยไอ้บ่กินลาบ่กิน เออมันร้องอะไรมันมันร้องอะไร
โอ้ลองอะไร
เออละ
โอ้ลูกลาแม่โอ้แม่โอ้ลูกขนาดตัวนั้น
ละ
อ๋อ
อีกนะ
เออลูกลา
เดี๋ยว
บอกไม่หิวเลยไปถามมันแล้วว่าไงว่าไม่หิว
เลยนะ กินคือเก่าอะ
เออเลขไปไหนมามานั่งมานั่งนี่ก่อน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ก่อนมานั่งนี่
ไม่ก็ ไม่ไม่หิวเลย ไม่หิว
ไปใช้เอาเงินมือขึ้นมาถ่ายคลิป
ฮะหิวข้อควาย
ฮะ ฮะ
หิวข้อควาย
พ่อไม่เห็นจะอยู่ขอคุย
เฮ็ดอยู่มื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดตอนเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลง
โอ้ผมแมนแล้วเพิ่น
เอาก็ตอนแรกแบกหยาเนี่ย
พูดพูดคนคนละเรื่องเดียวกันเนาะ
แบกหยา
เฮ็ดอีหลีเนาะเฮ็ดบ่แล้วเนาะ
เห็นยังพ่อไม่เห็นยัง
มันเฮ็ดอยู่มันเฮ็ดแบบ อ่าคือทำท่าเลย
อ๋อทำทายเห็ด
เฮ็ดหยัง
เออทำท่าแล้วก็กองนี้ก็แล้วกองนี้ก็แล้วแล้วแต่มันบ่แล้วจักกองดอก
เออ
โอ
เออ้
คนขี่ไหม
พูดคนละเรื่องเดียวกัน
แล้วมันมันมันไปไหนแม่ตอนตอนเย็นมันไปไหน
ไปดูเขาว่านี่ไปดูเขาว่านี่
ตอนเย็น ฮะ เขาอะไร
เขาไอ้ เคยได้ล่ะ
แข่งรถ
เออใช่
แล้วทำไมไม่ถ่ายคลิป
ก็ไม่ถ่ายไง
กติกาเราไม่ถ่ายทำไม
ไม่ได้กินข้าวเย็น
เออ แล้ววันนี้ได้กินหรือยัง
ก็ยัง
อืม กติกาเราก็คือ เอ่อไม่ถ่ายคลิปไม่ได้กินข้าวเย็นรู้ทั้งรู้นะครับรู้ทั้งรู้ เออปุ๊บมาถึงปุ๊บอาบน้ำเก็บตัวห้องผมรู้มันหิวรู้อยู่มันหิวครับ
หิวอะไร
เออแต่มันทำ
ถาม
ไม่หิวไม่หิวเออ
แต่ว่าเราก็แค่มากินเค้กก่อนเหรอวะ
กินน้ำมะขาม
ไม่หิวอะไรพ่อ
กินน้ำมะขาม
แล้วกินมะขามทำไมไม่ถ่ายคลิป
อะไรมันแต่เมื่อวานละ
เออแต่เมื่อวานทำไมไม่ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ตัดแล้วลงวันนี้
ก็เมื่อวานถ่ายแล้ว
ก็ลงได้ไม่ใช่เหรอ
อะไร ลงยังเมื่อวาน
หรือไง
ลงแล้ว
แล้ววันนี้ทำไมไม่ถ่ายถึงทั้งวัน
ก็ไม่ได้ถ่ายไง
เอาไปไม่ถ่าย
อ้าวคลิปปูนลงยัง
ถ่ายแล้ว
ฮะ
ถ่ายลงแล้ว
แล้วอีปูอะ
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ใช่
ไปขี้ไป
ฮะ
บอกมันไปขี้
ทำไมมันไม่ทำปวดเอา มันไม่ปวดใช่ไหมเออมันเลยไม่ถ่ายเออแม่ก็พ่อแม่เล่นมุก
เจริญครับ
อืมแล้วจะมาทำไมเนี่ยมาทำไมมาทำอะไร
เอาก็พี่เรียกนะ เอา
เอ็งเอ็งเอ็งหิวข้าวไหม
หิว
อย่าหิว
ให้โอกาสให้โอกาสไหมหิวปะหิว
ไม่หิว
อย่า
เอาจริงไอ้สัตว์อะ
ดูแม่ดูดูดูแม่มาดูแม่ หน่วย support เออหน่วย support
เหนื่อยแก่ตัวลูก
หน่วยแก้ตัวเขายางไปถามกันดิเพื่อนเขายางไปถามกันสงสัยกินข้าวไปลูกหิวบ่ มันถามจะมันไม่เนี่ยมานี่มานี่จะไปถ่ายจะมันเนี่ย มานี่มานี่ เดี๋ยวอ่ะสัมภาษณ์แม่ดิเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายน้ำมัน
ถามว่าไปเอิญมันกินเขา
เออ
เวลาไปกินเขา
เอาวางไหน
ไอ้หลังไม่หิว
มันบอกว่าเดี๋ยวไปกิน
นี่แม่คนดึกอะ แต่งกันได้เก่งมากเลย
นี่แม่ แม่พูดนี่มันเชื่อไม่ได้นะครับทุกคนครับ
เกินจริงครับ
เออห้าสิบห้าสิบนะ ถ้าแม่พูดนี่เชื่อไม่เชื่อไม่ค่อยได้นะครับห้าสิบห้าสิบ
มากินเลยเลยเขา
ไม่กินจริง
ห้องไห้ป่ะนี่ ฮะ
ร้องทำไม
ห้องไห้ป่ะพูดหน่วยหน่วยให้กำลังใจคนหนึ่ง
น่าลูกนะ
ไอ้ เอาให้
กำลังกำลังดัดเส้นอยู่นะครับเขากำลังโตเป็นหนุ่มกำลังดัดเขาให้มีความรับผิดชอบมือไทยวะมืออื่น ฮะ
ท้าย
มือไทยมีลงวะ สาระสาระอันนี้พูดสาระอันเนี้ยไม่ได้พูดเล่นแล้วเนี่ย
ลง
เออ มือให้มีลงนะมืออื่นถ้ามืออื่นบ่มีลงอีกบ่ให้นอนน้ำเฮียนเลยมืออื่น
เออ
เขาก็บ่ต้องกินเฮียนก็บ่ต้องนอนพี่น้อง
เสื้อผ้าก็ว่าต้องใส่
อืม เสื้อผ้าใส่ไม่แต่เสื้อผ้าผมก็ได้ดิ บ่มีของมันจะโตเลยพี่น้องอืม ไปเอาเอาเขาเอาเขาไปให้มันกินนิดนึง
เอานะ
เอานี่นี่เอานี่นี่ปลานี่ ไป
ฮะ
เอากินเอากิน
กินเขา
กินให้เบิดนะสิบนาที
เด็กขี้วัวขี้ควายกันเลยย้อน
เออ
จำจำเออ
เบิ่งเวลากล้วยของกูที่หากำลังเลย
นี่เขาเหลือให้กินอยู่ไหมเนี่ย ตอนแรกพี่จะกินหมดแล้วนะพี่ก็มันเห็ดเธอแหลกดอกก็เลยอนุโลมให้มันพี่น้อง อืม
ของหวานอยู่ในหมอแล้วนะ
มึงคน คนบ่หิว
เออ
โอ้
ก็กินแล้วมันเท่าอ่ะ เอ้าก็
อะไรนะกินแต่ตอนเช้า ใครก็พูดได้
เอาแล้วก็กินตอนเที่ยงไง
คือ คือมันทำความผิดนะครับมันก็เลยพูดไปงั้นแหละอืมมันก็เลยบอกไม่หิวไม่หิว
เอาจริง
ไอหิวอยู่
ไม่เห็นความผิดมันก็เลยบอกว่าฉันไม่หิวดอกไม่หิวไม่หิว
เอากินของตอนเที่ยงอีกตอนแรกๆอีก
ไม่หิวดอก เออ อืม
บ่ายสาม
อืม
บอกกินเด้อหล่ะจะพารีวิว
ก็กิน
กิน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 
ไม่หิว ไม่หิวพี่น้อง
เดี๋ยวมีลังสั่งผักสีเขียว
อ่ะ
สองคนนั้นคือ
มันจะหาข้ออ้างว่ามีโทรศัพท์ไทยแม่นบ่
ไอ้ไปหาของอ่านก็เปิดทางไง
เออแล้วรู้รู้ไหมว่าต้องมีคลิปลงรู้ไหม
ก็รู้
รู้แล้วทำไมไม่ลง
ก็ไม่ได้ถ่าย
แล้วพรุ่งนี้มีไหม
อันเล่าภาษา
มือ
เออพรุ่งนี้พี่จะรอดูนะครับแล้วมีน้ำไม่ต้องอาบ น้ำไม่ต้องอาบเขาไม่ต้องกิน ห้องน้ำไม่ต้องเขาไปขี่น้ำปลากล้วย
นี่
เฮ็ดจังอีก พอน้องขอคุ้ยก็บ่ให้นอนอีกพี่น้อง ไปหานอนวัดเอา อืม เห็นไหมเนี่ย พ่อพ่อฟังอยู่นะ พ่อฟังอยู่
ไม่หรอก นอนอูไง
นะ
นอนอู
ก็แล้วแต่ก็ลองบึงก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ให้ลองดู
บ่ให้เลี้ยงไก่จบ
อืม แม่เว้าบ่อยากฟังดอกแม่เว้านี่หูส่วนล่มพ่อเว้านี่ก็หูส่วนล่มสั่งมาได้บ่พ่อ พอสั่งบอกมันมาได้บ่
ได้
ฮะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวนี้
เขาไม่กันแต่ของ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหมือนกัน
ลังมือเลยลังมือไปเห็น พ่อจมให้แม่ เรื่องไงนี่สองคนเฮ้ยจะพูดเดียวลูกกับมาซอย ไปบอกกันมาแน่มัน ผมแค่เอ้าก็คือบ่บอกเลย อีแม่น่ะตัวดีเลยพี่น้อง อีแม่เราเนี่ยสปอยลูกครับลูกไส้หลาเออลูกไส้หลาของแม่แม่นี่เออ
มาแล้วก็
งานไปโอกันงานหูเลยหายไปไปไหนไปโอกัน
โอ้ยหนัง
ไปโอกัน
ว่าเว้นว่าเว้นก้อนก้อนเข่า
อืม มองเว้นน่ะปอดเข่าลูกไส้น่ะ
ง่ายแล้วก่อน
ปอดเข่าบักเคกันนะแม่แต่คือเดี๋ยวปอดมัน
มันอยากให้ก่อนเนาะ
ปอด
อืม
ขนาดบ่หิวเลย
แม่นบ่ แม่นบ่
บ่หิวรีบ่นี่
ฮะ
มันหิวปากแข็งบักเทนะมันแสดงซื้อดอก
หนัง
อืม
ก็ให้กินก็กินกันเนาะ
ไอ้ซื้อหมดว่าเหรอ
อืม
มึงมึงบ่หิวเอาน้ำมาเหนียว
แบบย่างหอย
เออเอา อืม
ไม่ได้กินเป็นแต่
อืม
ตัดเส้นตัดเส้นแบบวันนี้พรุ่งนี้เอายิ่งกว่านี้พรุ่งนี้ครับทำอีกแล้วก็ถ่ายอีกโดนอะไรครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้โดนอะไรนะพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปหาคอนเทนต์เลยตื่นเช้ามา อืม หาคอนเทนต์หาถ่ายคลิป โทรศัพท์บ่มีของอ้ายมีสองเครื่องเอาไปถ่ายแต่เช้า
อะไร
มึงลงมึงร้านเอออะไรง่วงอะไรค่อย
ชายเรื่องพอ
เออไม่ครับเขาถือเขาถ่ายเขาก็ได้เงินใช้ครับเดือนละสามสี่พันก็ได้นะครับแค่สิทธิ์นี่นะเดือนละ หกพันใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก
ถึงไหมห้าหกพันก็ก็ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่
เสกไป
เสกแต่ก่อนอู้ทำคลิปนี่คนดูเยอะมากนะครับ ทำไมไปกับพี่เสือนะพี่เสือบังคับถ่าย
ดูเป็นแสนเหรอโอ้ยอดเลย
อืมอะไรนะ
ดูเป็นแสนอ่ะอืม
วิวเป็นแสนอ่ะวิวไม่เสกอ่ะเออ
อ่าอืม
สุดยอดเลย
คลิปเดียว
อืม แล้วแต่ก่อนนี่หัวหัวครีครีเอทีฟไว้นะใช่ไหมไปดูคลิปเก่าๆได้ไอ้เสกนี่ เออ
อ่ะ
กินมะม่วงโชว์เลย
เออ
มันเก่งมากเลยครับไปหลอกไอ้สิทธิ์แต่ไอ้สิทธิ์ไม่ไม่ชอบไม่ชอบถ่ายคลิปมันกลับกันพอมันโตปุ๊บ ไอ้สิทธิ์ขยันไอ้เสกขี้เกียจแต่ก่อนไอ้สิทธิ์ขี้เกียจนอนอยู่ในบ้านไอ้ไอ้เสกขยันเออ ถ่ายจนได้ดัดฟันไอ้สิทธิ์นี่ไอ้สิทธิ์นี่ติดหนี้ผมอยู่นะเนี่ยเท่าไหร่ไอ้สิทธิ์
หมื่นกว่าบาท
โอ้หมื่นสองหมื่นมั้ยไม่ใช่นะสองหมื่นนะ
เอาแค่นี้เป็นไง
เออ ไปหาพี่ที่ไหนดีขนาดนี้ ว่ามีดอก ได้ขอเงินมาไงโซ่ดิขออยู่สามเทอมมาท่านไหนอยู่ <laughs> ไปบ้านปุ๋ยให้แม่ก่อนเขาหน้านี่แล้วก่อนจนหลังผมหักพี่น้องเอ้ยจะสีใดเลยเนาะ
<laughs> ตอนนี้มึงเจอละ
คุณ
เออมันเปียก
คุณยืนเลิกละคุณคุณ
แค่กินข้าว
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะฮะช่องเสกอิลิสิทธิ์อิลิ
SOMCHAI ELE เถอะ
อืม ด้วยนะครับนี่คุณพ่อยืนอยู่ให้กำลังใจนะอยากรู้ว่าไอเสกจะดูอะไรปกติคุณพ่อไม่นั่งเฝ้านะครับอืม
อ่า
เฝ้ากินเฝ้ากินกินมันแล้ว
อิ่มแล้ว
ฮะ
เนี่ย
แล้ววันนี้เป็นใครล้างจาน
สิ
เดี๋ยวจานเอาล้างไป
หาแนวหนักวอมือ
อาบน้ำกัน